อที่จะทูลเกล้าอิบาดะห์ต่างๆต้องกราบไหว้ต่อสื่อกลางเหล่านี้เพื่อที่จะทูลเกล้าไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นนี่คือจุดกำเนิดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านของการตั้งภาคี บนโลกใบนี้ และก็โองการนี้เนี่ย เป็นโองการที่หยิบยกความหมายเพื่อที่จะอธิบายการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะไรคือความหมายของโองการนี้ล่ะพี่น้องวะฮุวะอันนัลลซีนะตะดะอูฮุมมินดูนิลลาห์มินัลมะลาอิกะฮ์วัลอัมบิยาวัศศอลิฮีนยะตะกอรบูนะอิลาร็อบบิฮิม วะยะคาฟูนะฮูวะยัรจูนะฮ์ ฟะฮุมอะบีดุฮูกะมาอันนะกุมอะบีดุ ฟะลิมาซาตะบูดูนะฮุมมินดูนิฮิวะอันตุมวะฮุมอะบีดุลละห์ โองการนี้หมายถึงอะไรพี่น้อง ถ้าหากว่าเราจะอธิบายการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์นั่นก็คือ บรรดาผู้ที่ พวกท่านต่างๆเหล่านี้ได้เชิญชวนพวกเขาอื่นจากอัลลอฮ์ หมายถึงว่าบรรดาผู้ที่พวกท่านนั้นได้เชิญชวนพวกเขาเหล่านั้น เคารพอิบาดะห์อื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เคารพต่อใครล่ะ ไม่ว่าจะเป็นมาลาอิกะห์ไม่ว่าจะเป็นนบีต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนดีๆต่างๆพวกท่านนี่เชิญชวนให้เคารพต่อมาลาอิกะห์เคารพต่อนบีเคารพต่อคนดีๆทั้งที่คนดีๆเหล่านี้พวกเขายังสร้างความใกล้ชิดไปยังผู้อภิบาลของพวกเขา พวกเขายังเกรงกลัว การลงโทษของอัลลอฮ์ยังหวัง ความดีงามจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งที่พวกเขาเหล่านั้นคือบ่าวคือทาสคนหนึ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งที่พวกท่านก็ไม่ต่างอะไรกับพวกเขา หมายถึงว่าพวกเขาคือบ่าวของอัลลอฮ์พวกท่านก็คือบ่าวของอัลลอฮ์ และทำไมพวกท่านเหล่านั้น ได้ทำให้พวกเขา มีสิทธิ์ในการได้รับการอิบาดะห์อื่นจากพระองค์ ทำไมพวกท่านเชิญชวน ให้วิงวอนต่อพวกเขาทั้งที่พวกท่านคือบ่าวของอัลลอฮ์และพวกเขาก็คือบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประโยคนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านความหมายนี้อยู่ในหนังสือ ตอรีกุลฮิจเราะตีนของท่านอิบนุลกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์หน้าที่282ด้านที่2พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแท้จริงการวิงวอนขอมันคือการอิบาดะห์ การที่เราเคารพการที่เราวิงวอนอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงว่าเรานั้น ได้เคารพอื่นจากอัลลอฮ์ การที่เราวิงวอนอื่นจากอัลลอฮ์ ในการวิงวอนขอต่อพระองค์ให้พระองค์นั้นปลดเปลื้อง ความทุกข์ต่างๆปลดเปลื้องอันตรายต่างๆมันคือการอิบาดะห์อื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา